สวัสดีครับวันนี้พบช่อง oxza 99 ครับ วันนี้ผมนะครับก็จะมารีวิวหม้อ 4Q ครับ 4Q นะครับ แล้ววันนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับว่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
แถมไล่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
แถมไล่
ใครเป็น FC ผมเท่านั้นนะครับ ใครเป็น FC ผมเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณลูกค้าสีสำโรงค้าไม้ด้วยนะครับ ที่มาอุดหนุนผมในวันนี้นะครับ เราไปดู อะไรนะเครื่องยนต์กันเลยครับ เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น oil cooler นะครับ ระบบเทอร์โมสตาทนะครับ ทำงานอัตโนมัติระบายความร้อนได้เองครับ แล้วก็เป็นตาแมวนะครับ ดูว่าน้ำมันมันขุ่นไม่ขุ่นนะครับ ถ้าขุ่นนี่ต้องเปลี่ยนนะครับ น้ำมันนะครับ
อันนี้ใส่รถ Hino FC 9J ใช่ไหมครับ อันนี้ระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่ใช่ไหมครับ รับประกันกี่ปี
1 ปีเต็ม
โอ้ ผนังโม่และใบกวนรับประกันกี่ปี
3 ปีครับ
โอ้โห อันนี้สแตนเลส รางเทสแตนเลสใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็จะแถมเขาเรียกว่าท่อซีละซีนะครับ
PVC PVC <laughs> C ละ C
ไม่ให้นะครับ
โอเคครับ
ครับก็ด้านหลังของรถนะครับก็จะเป็นรางเทนะครับ
ราง กลวยตัวบน กลวยรางวี กลวยรางเทท่อนที่1ท่อนที่2และท่อนที่3อยู่บังโคลนใช่ไหมครับ บังโคลนเป็นอะไรครับ บังโคลนเป็นสแตนเลสใช่ไหมครับ
ใช่ครับบางคนคือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้มาใหม่ คืออะไรอ่ะ สวยจัง
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าผมเราแถมไม่ให้นะครับ
โอ้โห
ติดเขาเรียกว่าโปรโมชั่นติดกับรถโม่ไปเลย
โอ้โห
นี่ก็จะเป็น
APM แถมให้ทั้งนั้นใช่ไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย APM Product นะครับ APM Product นะ APM Product แม่ผมก็วาดเอง หรือตากล้องก็วาดเองโดยกับมือเลยนะ
โอ้ ไม่ใช่แล้วครับ อันเนี้ยมันเป็นที่เราดีไซน์
นะครับที่เราดีไซน์แม่ผมวาดเองทั้งนั้นครับ
ค่ะ อือหือ
นะครับ ก็ มีระบบแรงดันน้ำอยู่ไหนล่ะ
วันนี้ไม่หมุนโม่ให้ท่านผู้ชมดูอยู่เนาะ วันนี้ร้อนเนาะ
ฮอนฮอนฮอน
ร้อนจนตัวแดงหมดเนาะ
ฮอนฮอนฮอน
ร้อนจนตัวแดงหมดเลยแต่ว่าอยากขายของใช่ไหมครับ
ฮอน มันฮอนครับมันฮอน
ไหมครับ
มันฮอนครับมันฮอนเดี๋ยวผมจะหน้าแดงองตรง
เอา เดี๋ยวหน้า
เดี๋ยวผมจะหน้าแดงองตรง
เดี๋ยวหน้าเป็นฝ้า ถังน้ำกี่ร้อยลิตรครับ
ถังน้ำ400 ลิตรนะครับ
300 ลิตรครับ300 ลิตร
400 ลิตรครับ
โอ้โห แถมอย่างเดียว แล้วอันนี้ล่ะครับ ระบบอะไร
ไหนล่ะ
control สามขา เนี่ยครับ
อะไรระบบอะไรอ๋อ อันนี้ที่ control โม่ครับ
อืม
แล้วก็เราก็จะแถมล้อไปให้นะฮะ แถมล้อไปให้เผื่อยางหัวครับ
อือฮึ
ยางหัวก็จะได้เปลี่ยนระหว่างทางเลยนะครับ
โอเคหมดหรือยังเดี๋ยวดูโฉมหน้าก่อนท่านผู้ชมอยากดู รถของฮีโน่นี่ นี่อันนี้ลูกค้าเลือกเองอุ้ยเราแถมไฟโครงหลังคาด้วยใช่ไหมครับ oxza APM จัดให้
มันมี12ล้อเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะมี12ล้ออยู่นะครับ เขาเรียกว่าบิ๊กเบิ้ลครับบิ๊กเบิ้ล
อ๋อ
บิ๊กเบิ้ลออกไปแล้วผมเห็นอยู่เมื่อกี้
โอเค
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใคร อยากที่จะมาซื้อนะครับก็มาตาม JS ได้เลยนะครับ
GPS
อ๋อ นะครับก็ search ว่าโรงโม่
<laughs>
APM Post สลักนะครับ
อือฮึ
ก็จะขึ้นเลยนะครับ โรงโม่ APM Post สลักนะครับก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ อยากมีโปรโมชั่นเนี่ยรีบกดติดตามผมเลยนะครับ เป้าหมายนะครับคือ100 ล้าน subscribe ครับ แล้วอย่าลืมครับยุคนี้คือโควิดมันจะขึ้นอีกแล้วครับ คุณอย่าลืมนะครับ APM อยู่เคียงข้างคุณครับ อย่าลืมนะครับ ใครมาอุดหนุนก็อย่าลืมนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะรีบกดเลยเป้าหมายคือ1 ล้าน subscribe เย้เย้ กดติดตามเลย